ดงพระธรรมจักรอันประเสริฐให้เป็นไปแล้วในดิถีที่ห้าแห่งปัก หมายความมาเป็นปักที่ห้าที่พระองค์ทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณปักก็คืออาทิตย์ ทรงทำให้บรรดาฤาษีปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าทั้งหมด ให้ตั้งอยู่ในอรหัตผล ในวันเดียวกัน ความจริงตามพระบาลีตอนต้นประเดี๋ยวท่านจะเฝือ พระองค์สมเด็จพระทศพลเทศครั้งแรกก็ปรากฏว่าท่านโกณฑัญญะได้เป็นพระโสดาบันก่อนคือมีดวงตาเห็นธรรม ตอนนี้ปรากฏว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความปลื้มใจเปล่งวาจาว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโยอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย ซึ่งแปลเป็นใจความว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอเรื่องนี้แต่ว่าอารัมภบทของท่านไม่มี แต่มีในที่อื่นประเดี๋ยวผมกลัวท่านจะเฝือ เมื่อในวันแรกเทศให้ปัญกันแรกเทศให้ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าฟัง ท่านหัวหน้าใหญ่ได้โสดาบัน ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเขาถึงสรณาคม ต่อมาก็เทศปกิณกะจนกระทั่งทุกท่านบรรลุอรหันต์ทั้งหมด พร้อมกันในวันเดียวกัน แล้วก็ทรงเห็นอุปนิสัยของยัสสกุลบุตรแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้ทรงเสด็จไปโปรดแต่ว่าก่อนที่จะเสด็จไปโปรดยัสสกุลบุตร ได้ทรงพระอรหันต์ทั้งห้าท่านคือปัญจวัคคีย์เมื่อเป็นอรหันต์แล้วก็ขอบวช ท่านก็ทรงใช้คำว่าเอหิภิกขุทรงแปลเป็นใจความว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิด เพียงเท่านี้ผ้าไตรจีวรสำเร็จเป็นฤทธิ์ก็มาสวมกายท่าน ต่อไปเห็นอุปนิสัยของยัสสกุลบุตรตรัส จึงทรงเสด็จไป แล้วก็ในที่สุดก็เทศให้ยัสสกุลบุตรได้บรรลุพระโสดาปัตติผลในตอนแรก ตอนหลังเมื่อบิดามาตามเทศซ้ำอีกทีหนึ่ง โดยอนุปุพพิกถาเหมือนกันคือเทศให้ยัสสกุลบุตรไม่ใช่ธรรมจักร เทศอนุปุพพิกถาพอจบท่านได้พระโสดาบัน พอท่านพ่อมาตาม พระพุทธเจ้าเทศซ้ำอีกครั้งหนึ่งเทศกันเดียวกันพ่อได้บรรลุพระโสดาบันแต่พระยัสสะได้บรรลุอรหันต์ หลังจากนั้นก็เดินต่อไป หลังจากนั้นก็มีเพื่อนของท่านยัสสะอีกห้าสิบสี่คน มาฟังเทศได้บรรลุอรหัตผลของบรรพชาอุปสมบท พระองค์ก็ให้อุปสมบทแล้วท่านผู้นี้ทั้งหมดปรากฏว่าเป็นอรหันต์ที่เล่ากันโดยย่อนะ ประวัติของท่านผู้นี้ในยาวและจะรู้ทีหลัง ตามพระบาลีกล่าวต่อไปว่าเมื่อพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกหกสิบเอ็ดองค์ ถือว่าคณะของท่านยัสสะห้าสิบห้า ปัญจวัคคีย์ห้าเป็นห้าสิบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกหนึ่งเป็นหกสิบเอ็ด ให้เป็นหกสิบนะห้าห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่กับห้าเป็นเก้า และพระยัสสะอีกหนึ่ง เป็นหกสิบ พระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเป็นหกสิบเอ็ด ท่านกล่าวด้วยต่อไปว่าด้วยประการอย่างนี้สมเด็จพระชินสีห์เสด็จไปจำพรรษาปวารณาแล้ว ทรงส่งบรรดาภิกษุหกสิบรูปไปในทิศทั้งหลายอ๋อประทานโทษ เมื่อกี้เพิ่งเผลอไป เพราะวันนั้นเป็นวันเข้าพรรษา อยู่ด้วยกันพร้อมกันในพรรษาคือพระสาวกหกสิบพระพุทธเจ้าหนึ่งเป็นอรหันต์หกสิบเอ็ดรูป พอออกพรรษาก็ส่งพระทั้งหกสิบหกสิบรูป ไปด้วยพระพุทธดำรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเถิดดังนี้แต่ว่าอย่าไปอย่าไปในที่เดียวกัน ให้แยกกันไปช่วยกันประกาศพระศาสนา นี่การประกาศพระศาสนาในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ส่งเสือกระดาษไปท่านส่งพระอรหันต์ไป ท่านที่ยังไม่ได้อรหัตผลองค์สมเด็จพระทศพลไม่เคยส่งใครไปประกาศพระศาสนา ถ้าส่งเสือกระดาษไปผมว่าไม่มีผล